นี่คือหนังที่ถ่ายทำ3ภาคไปพร้อมๆกัน อีกไม่นานเกินรอครับ Bro The Stranger Chapter 2 ก็จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แล้ว วันนี้เราก็เลยนำเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ อย่างแรกเลยนี่คือหนังที่ถ่ายทำทั้ง 3 ภาคไปพร้อมๆกันอย่างที่เกริ่นไป บางวันเนี่ยเช้าถ่ายภาคแรก บ่ายถ่ายภาค 2 เย็นถ่ายภาค 3 เรียกได้ว่ากองถ่ายเนี่ยมันสุดๆไปเลยครับ ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องใน Chapter 2 เนี่ยจะเกิดขึ้นทันทีหลังจากเหตุการณ์ในภาคแรก ซึ่งมายานางเอกของเรื่องเนี่ยฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล แต่เธอก็ต้องพบว่าทีมงานโหดคนแปลกหน้าก็ยังตามมาหลอกหลอนจ้องจะเล่นเธอถึงที่นี่อีกครั้ง ความแตกต่างที่น่าจับตามองของภาคนี้เนี่ยคือบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับเรนนี่ฮารินครับที่ตั้งใจขยายจักรวาลให้ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่แค่การไล่เชือดอีกต่อไป แต่จะเริ่มเปิดเผยแรงจูงใจของตัวร้าย พร้อมใส่ฉาก flashback และ investigation subplot เพื่อเพิ่มมิติให้ตัวละคร และให้ผู้ชมเข้าใจโลกของ The Strangers มากขึ้นนั่นเอง และมีอีกอย่างที่แฟนหนังสยองขวัญไล่เชือดต้องถูกใจแน่นอนครับ คือการที่ภาคนี้เน้นไปที่ practical effect เยอะมากๆ โดยเฉพาะฉากเปิดเรื่องในโรงพยาบาลเนี่ยใช้เวลาไล่ล่ากันถึง 15 นาทีเต็ม คาดว่าน่าจะเครียดและกดดันกว่าที่เคยแน่นอน ส่วนตัวหนังจะเข้าฉายในวันที่ 25 กันยายนนี้ครับ และถ้าเป็นไปตาม plan เนี่ย เราจะได้ดูภาค 3 กันภายในปี 2026 คอหนังสยองขวัญแนว slasher เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง